Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel Pun1818 Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวเควิน De Bruyne นะครับซึ่งเป็นตัวที่โอ้โห ทั้งจ่ายสั้นจ่ายไกลนะครับ ตันหมดเลยครับ การเลี้ยงบอลก็ดีนะครับ ถ้าเกิดดูจากค่าพลังนะ ส่วนพลังปั่นโค้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ครับแต่ speed เนี่ยค่อนข้างช้าเลยแหละครับ แต่ที่สำคัญนะครับ stamina เยอะมากที่ 92 น่าจะช่วยได้เยอะในการคอยเติมเกมอะไรแบบนี้ ส่วน skill เนี่ย มียิงไกลนะครับ แล้วก็โอ้โห เกี่ยวกับลูกจ่ายบอลนะครับ ไม่ว่าจะ skill แบบไหนมีหมดเลยนะครับ มี outside curler อีกด้วย playing style แบบ Creative Playmaker จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับ ไป let's go สไตล์ของ De Bruyne นะครับ จริงๆเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างช้าครับ แล้วก็ ไม่ค่อยวิ่งเติมอยู่แล้วนะครับ จากสไตล์การเล่นเนาะ De Bruyne เนี่ยหลักๆเลยนะครับ ที่ผมใช้ก็คือใช้ไว้เปิดบอลวางบอลอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เอาไว้เลี้ยง เอาไว้พลิกบอล เอาไว้เติมเกมรุก หรือพาบอลขึ้นมายิงอะไรแบบนี้ไม่ได้ใช้ครับ คือ เน้นในการวางบอลอย่างเดียวเลยครับ แบบนี้เลยนะครับ จับปึ๊บวางอย่างเดียวครับ เปิดให้กองหน้านะครับ ให้หลุดลุ้นไปยังกรอบประตูฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งนะครับที่โยนเนี่ยมันจะสำเร็จ แต่ส่วนมากนะครับ จ่ายไปมันค่อนข้างที่จะทะลุช่องได้ดีเลยแหละ คือถ้าเกิดใครเล่นสายโยนบอลเนี่ย De Bruyne เนี่ยโอ้โห ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ อาจจะโยนหลุดโยนหลุดเลยก็ได้นะ แต่จริงๆผมไม่ค่อยเซียนสายนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นว่ามันก็ยังหลุดเยอะนะ ถึงผมไม่ค่อยได้เล่นสายนี้นะ มันก็ยังโยนแล้วหลุด คือเอาไว้เล่นเกมสวนกลับได้ดีครับ ส่วนลูกเตะมุมนะครับ ก็พลังมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เปิดไปส่วนใหญ่จะเข้าหัวประมาณ 70-80% แต่ว่าเปอร์เซ็นต์อีก 20% ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะโหม่งบอลได้ดีแค่ไหน หรือว่ากดแรงเกินไปหรือเปล่า กดเบาเกินไปไหมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเปิดบอลมักจะตรงกับตำแหน่งที่เราคิดไว้นะครับ จะตรงผู้เล่นฝั่งเราอยู่เสมอๆนะครับ ส่วนการเลี้ยงบอลอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเฉยๆนะครับ แล้วก็ยิงไกลด้วย ก็ยังรู้สึกไม่ว้าวสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมก็ต้องบอกว่าผมชอบนะครับ เพราะว่าจ่ายบอลดีจริงๆ แล้วก็วางบอลแม่นยำนะครับ สำหรับการรีวิว De Bruyne นะครับ ก็ขอจบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเล่นแล้วเป็นยังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ใต้คลิปนะครับ ก็มาแชร์กับเพื่อนๆที่มาดูคลิปวิดีโอนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ารับชมเป็นครั้งแรกเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบ สวัสดีครับ บ๊ายบาย